สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ หลายคนอาจเจอปัญหาฝาครอบล้อ มันจะหลุดหรือว่ามันหลุดออกมา อย่างล้อบางรุ่นมันฝาครอบล้อจะค่อนข้างมีราคาสูง หรือว่าจะหายากด้วยอายุของล้อที่มันมีเยอะ อย่างล้อผมมันมีอายุเยอะแล้ว ฝาครอบล้อมันก็จะหาหายากขึ้น เพราะว่ามันก็มีหลุดพังไปตามกาลเวลา แล้วถ้าเกิดมันหลุดล่ะ เราต้องทำยังไง อย่างของผมเขี้ยวมันหักไป มันจะทำให้หลุดออกมาง่ายขึ้น ผมมีวิธีแก้ปัญหามานำเสนอนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ แบบของผมนะครับ ผมก็จะเอากาวแท่งเนี่ยครับ เอาไฟแช็กมาลนไฟให้กาวแท่งละลาย แล้วก็แต้มไปสักสองจุดเล็กๆนะครับ อย่าแต้มเยอะ เพราะถ้าเกิดเราแต้มเยอะแล้วเดี๋ยวเวลาเราต้องถอดออก มันจะถอดยาก มันอาจจะทำให้ตัวฝาเกิดความเสียหายได้ พลาสติกมันก็เริ่มกรอบละ มันอาจจะแตกหักได้ครับ เพราะฉะนั้นเราแต้มแค่นิดเดียว แค่ให้มันติด ไม่หลุดเวลาล้อหมุนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าผมจะแต้มประมาณไหนครับ แล้วผมก็จะแต้มแค่ประมาณนี้ เล็กๆน้อยๆ ไม่แต้มเยอะนะครับ แล้วผมก็จะใส่เข้าไป ฝาก็จะแน่นไม่หลุดแล้วครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงผมก็ใครชอบคลิปผมก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ